จริงๆเดี๋ยวเราพบกันนี้
ตักแก่ค่ะทุกคน ครูยะวาพาเที่ยวมั่งนะคะ วันนี้พาทุกคนมาเลย
อย่างคนรักคนก้องคนเจ้ยเจ้ยคนเหลืองก้องมั่ง
ของแปลกทุกคน
อย่าโทรมานะไม่ได้พอคุณ
ไม่เยอะกับสู้
อ่า
พี่
มาเลยของแปลกนะคะนี่ของแปลก สาเหตุที่ได้บอกว่าของแปลกเพราะว่า ไม่ฮ้อนพบ <laughs> นี่ไม่ฮ้อนพบทุกคน คือไม่เคยพบเราไม่เคยพบนะคะผมไม่เคยพบมันก็เลยเป็นของแปลกสำหรับเรา อ่าสำหรับคนอื่นที่เคยเห็นแล้วเขาก็อาจจะมองว่าอ่ามันปกติ แต่สำหรับครูยะมันมองว่านี่คือของแปลกนะคะ เออมันไม่ได้ มันเกิดจากอะไรเนี่ยสงสัยนั้น มันก็มีมันเคลือบอยู่นั่นแหละทุกคน
อะไรตัวสว่าง
อื
เราไปตรวจสอบ
ม นะแต่มันเกิดจาก
ไม่ใช่ไอ้
อะไรไม่รู้แต่ว่าพบหลังจากที่เห็นไฟ
อะไร อะไรจะพอไปไปตัวที่ตรงนี้
เห็นไฟ
อย่างน้อย
จากที่ได้สัมผัสนะคะเจ้าของเขาบอกว่า
ในการ
เขาพบหลังจากที่
ในการเป็นเล่นดิน
อ่า
เออใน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 นั่นนะ
เห็นไฟ เผาบริเวณบริเวณหนึ่งนะคะทุกคนนะ
ในในในเท้าในใน
มาแลเห็นกับตาเองทุกคน ฟังเพื่อนว่า ไม่ตาเห็นเองกับตา
กระดวงมาถึงคุณปองจัดกระดวง
เออ <laughs> มันเวลด้วยนะเนี่ยมันจะมีสี
ใช่
น้ำตาล
ใช่ใช่
อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว ก้อนนี้ใหญ่มากนะคะทุกคน โอ้ย
นักเลือดเลยเออคนนี้เขาหมาย
เกือบยี่สิบโล
อืม
เขาหมายหยิบจ้องลาน แต่ว่าเขาว่าเอาบ้านเอาได้ไปกันเลยดินในด้วนเลย
<laughs> เออ <laughs>
ซึ่งอะไรใกล้
นะ เดี๋ยวให้เลย เนี่ย
ออกมาแล้วทีนี้
ผิว <laughs> ผิวข้างหน้าทุกคนนะมันตรงนี้มัน มันเหมือนเบืองเคลือบเลยอ่ะ เหมือนถ้วยที่เคลือบอะไรไว้อันทุกคนนะมันเวลเวลสีน้ำตาลนั่นนี่ถึงมันเวล เค้งนะคะ อืมทุกคนเลย อ่าถึงพอก่อนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ เนื้อในมันจะเป็นสีดำดำแบบดำทมิฬเลยดำนิ่นเลย ถึงมันจะแซมแซมกับ สีขาวๆ ซึ่งครูยะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะทุกคน
แข็งที่โง่
ข้างหน้ามัน
มันเดินในค่ายหลวงอร่อย
สีน้ำตาล
แต่ว่านะหลวงอร่อยเราค่ายเป็นอร่อยอยู่บ้าง
น้ำตาลส้ม คล้ายๆเหมือนสีอิฐนะคะทุกคนเคลือบ
เออเราก็
เคลือบบางๆเวลๆนะ
กินเล็กกินน้อยเออ
โอ้ย
เป็นอะไรเลยแต่ก็อีตาตา
อืม
ผมทำมาได้อร่อย
คนเลยตะ
เออ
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 ทำทำเดียว
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะตอนนี้คือต้องการผู้รู้มา
นี่ตรงนี้ก็ด้วยนะ
นั่น
ตรงนี้ไม่ได้ด้วยเลย
มาให้ข้อมูลมากนะคะทุกคน เท่าที่รู้ว่าก่อนที่จะพบ ก่อนที่จะพบเนี้ย
แต่ไม่เกลียวนี่นะ
ทั้งหมดนี้นั้น มันจะเห็นเป็นไฟนะ ไม่รู้ว่ามันมาเป็นปลือนะทุกคนนะ แต่ว่ามันเห็นเป็นไฟจังหวะ ไฟแจ้งว่างเวิร์ดเลย แล้วถึงกะพอไปเดินไปยืนเคเค มันร้อน ประมาณกี่ร้อยเมตรได้นะตึงก็ไปยืน ร้อยเมตร
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะ
ประมาณนัก ช่วงเม็ด หลบลุ่ม
อ๋อสองเมตรรอบหลุมนะ
ช่วงเม็ดช่วงเม็ดหลบลุ่มนะรัว
อ่าสองเมตรรอบหลุมนี่คือหัวเช้านะไปหัวเช้าจังหวะ ยังมีความร้อนอยู่เลยสองเมตรรอบหลุมมัน
รัว
อืม
ตรงกลางหลุมเลยมันไม่ร้อนตรงกลางหลุมไม่ร้อน
ต้องข้างหลอม <laughs> ต้องข้างหลอมจังหวะไม่ร้อน <laughs> ถึงพอดีวันนั้นลืมปลาหลอมใช่ไหม
อืม
ก็เลยร้อน เนี่ยแหละทุกคน <laughs> สาเหตุที่ร้อน
อันนี้มันเยอะ
<laughs> เนี่ยนะมันเป็นเป็นสีดำทุกคน
นะ
คือสีดำนี่แหละถึงมันเวลนะนี่มันจะเวล
ตั้งใจเลยนะ
ใหญ่นะ
เวลเวลเลยถึงกะ
นี่นี่นี่น้องนี่น้องยายอันนี้ช่วยเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเวลเวลแล้วถึงจะมีเป็นสีขาวๆนี่อ่ะ เนี่ยทุกคนสีขาวๆ มันเหมือนหินอ่อนนั่นทุกคนนะ สีขาวๆนี่เหมือนหินอ่อนเลย แต่ไม่รู้นะนี่กูอยากแกคิดว่า แกคิดว่า ไม่ได้ว่าการันตีว่ามันคืออะไรนะฮะทุกคน ถ้าใครรู้ก็ มาให้ข้อมูลด้วยนะ หรือใครสนใจที่จะเอาไป วิจัย ก็มา ติดต่อมาได้นะคะ ขอชิ้นส่วนไปวิจัยได้ ไม่ว่ากันนะคะทุกคน นี่อันนี้สวยมาก มันจะเป็นสี ออกเขียว เขียวแล้วก็เขียวขี้มา นะ นี่เขียวนมแล้วก็เขียวขี้มา โอ้ยสวยมากทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับ มันเหมือนกับแก้วอ่ะ โอ้ แล้วถึงเศษๆมันนี่จะเป็นเหงียงๆนี่คือมันบาดนิ้วอะ พอจับแล้วถึงมัน โอ้ยบาดไป ลายอันนัดเลย นี่ทุกคนฟังเสียง นี่ คือมันเหมือนแก้วเลยนะคะ เสียงนี่คือเหมือนแก้ว โอ้ย แต่แก้วแตกเลยถึงมันถบๆกันนั้น พอแตกเลยถึงมันถบกัน
ไม่รู้ว่า
เนี่ยตอนนี้ อืม
เนี่ยอันนั้นผมเดี๋ยวไป
นะ
มาทำเร็วนะ
ถ้าใครสงสัยใครสนใจก็
อาการเรียนนี่นี่เด็กนี่
สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ
อันนี้มีอะไรนะเวลนี่ นี่เวลนี่
อืม
เวลมันท้องเดียว
ขอขอลองตึงตึงไม่ได้ขอ
หรือว่า
เออ
มา
ลองตึงไม่ได้
มาเวลมันท้องเดียวตึงค่ะอันนี้